พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องเฮาไปกินกล้วยนำว้าพี่น้องกล้วยนำว้านี่ก็เป็นกล้วยที่มีวิตามินสูง ผู้เฒ่าสมัยก่อนนี่เพิ่นว่ากินกล้วยนำว้านี่อายุยืนพี่น้อง เป็นผลไม้ที่หากินง่ายอยู่บ้านเฮาพี่น้อง ราคาก็บ่แพง หวีนี้ยายติ๋วซื้อสามสิบบาทพี่น้อง เฮาก็เอามาไว้ให้มันสุกก็กินเทื่อละหน่วย วิตามินนี่หลายอย่างยายติ๋วก็ บ่สามารถที่สิเว้าให้พี่ให้น้องเฮาฟังเนาะพี่น้องนะคันผู้ใด ผู้ใดคิดว่าจะกินกล้วยนำว้าให้ศึกษาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยใหญ่อุบาท ยายติ๋วก็มาอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ยายติ๋วก็ซื้อกล้วยแฟนยายติ๋วก็กินมื้อละหน่วยมื้อละหน่วยยายติ๋วว่ากล้วยนำว้านี่มันวิตามินดีการขับถ่ายเฮาก็ดี แฟนยายติ๋วเลาก็กินมื้อละหน่วยเดะพี่น้อง เลาว่ารสมันบ่คือกล้วยหอมอยู่เยอรมันแต่ว่า ถึงจะบ่คือกล้วยหอมอยู่เยอรมัน มันก็วิตามินสูงยายติ๋วก็บอกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ ความเข้าใจของยายติ๋วเด้อพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เบิ่งพี่น้อง เฮาจะต้มเฮาจะเฮ็ดกล้วยบวชชี หรือว่าเฮาจะเฮ็ดได้เฮาสามารถดัดแปลงได้พี่น้องคันมันสุกคักเฮาก็ตากแดดได้ พี่น้อง ที่ยายติ๋วขอมาออกมาขอโทษพี่ขอขอโทษน้องเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ตาพัดเลากลับมาจากเยอรมันเลาก็มาพักเนาะเลาก็ร้อนแบบว่าบ่เป็นอยู่มาสองมื้อสามมื้อมันร้อนยายติ๋วก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ตอนนี้ยายติ๋วก็สิเริ่มทยอยลงคลิปเด้อผู้ใด เข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง ยายติ๋วมาแล้ว ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ